สังเกตว่า ลูกค้าจะ ยืนออที่หน้าร้านนะครับ โดยเฉพาะคนนี้ครับ ซื้อหมูไม้เดียวแต่ว่า ยืนจ้องซะ แลบลิ้นแผลบๆเพราะ นี่ครับ ทั้งนะ ก็ บรรยากาศยามเช้านะตลาดครับ ก็ทุกคนก็ต่างอิ่มหมี่พีมันกับ โจ๊กแล้วก็กาแฟนะครับ หน้าตาอิ่มเอิบแจ่มใสพร้อมที่จะไป ทำสนามเด็กเล่นให้น้องๆเราแล้วนะครับ
ขายยังไงคะ ขีดละ4 บาท
ขายยังไงเหรอเอาตังมาแล้วเอาของไป
โลละ10 ขีดค่ะ
ง่ายๆ
ป้าลองใส่ถุงให้หนูดูหน่อย
ก็ตอนนี้ก็ เวลา 7:15 นะครับ เราก็ กำลังขนถ่าย สิ่งของที่ขนมาจาก รถ หกล้อนะครับ แต่ว่า ทางที่จะขึ้นไปโรงเรียนนะค่อนข้างจะ สูงชันนิดนึง แล้วก็จะค่อนข้างลำบากก็เลย ต้องขนถ่ายสิ่งของขึ้นรถกระบะนะครับ กระจายกันไปแล้วเดี๋ยวรถ หกล้อคันนี้ก็จะ กลับกรุงเทพก่อน ของเยอะมากครับในการ บริจาคครั้งนี้ได้รับ ความร่วมมือจาก บริษัทต่างๆนะครับ มากมาย ก็ นี่ก็เป็นของบริจาคที่เราได้รับมานะครับ เยอะมาก ก็เพื่อนๆชาวค่ายก็ ร่วมแรงร่วมใจกันขนของในครั้งนี้ ส่วนหนึ่งก็ให้กำลังใจ
หาผ้ารองตรง
แค่เนี้ย
ก็ตอนนี้นะครับเราออกจากตัว อำเภอบ้านไร่แล้วมุ่งสู่ โรงเรียนบ้านใหม่คลองอังวะนะครับระยะทางก็อีกประมาณ20 กิโลก็ตอนนี้เราก็ขับตามกันไป ซึ่งลักษณะหนทางเป็น ทางขึ้นเขาลงเขานะครับเลยใช้ความเร็วได้ประมาณที่40 กิโลเมตรนะครับ
อ่ะบรรยายต่อ
ก็ทางตอนนี้ก็ค่อนข้างจะสูงชันนะครับ แล้วก็คดเคี้ยวมาก ต้องใช้เกียร์ต่ำขึ้น
อุ้ยชน
ใจเย็นใจเย็น โคตรแรงเลยรถ
สร้างความเดือดร้อน
ตอนนี้เรา เดินทางมาก็ประมาณเกือบ20 กิโลแล้วนะครับก็ยังเป็นทางลูกรังอยู่ ไม่รู้ว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อนะครับ ก็ดูวีออสคันหน้าของเราก็ กล้ามากครับ เอาคันนี้มา
โอ้โหต้น เอาก่อนนะ
โอเค ครับตอนนี้เราก็มาถึง โรงเรียน บ้านใหม่คลองอังวะกันแล้วนะครับ ก็เด็กๆก็คอยเราอยู่
ป้ายแสดงความค่ะ <coughs> วันนี้เป็นวันที่ 5 ธันวานะคะ เป็นวันสำคัญของชาวไทยทุกคน ทางโรงเรียนและก็เด็กๆก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะ ถวายพระพรให้ในหลวงของเรานะคะ
ตอนนี้ก็เป็นมื้อเที่ยงนะครับก็คือ เราได้ จัดเตรียม อาหารกลางวันไว้เลี้ยงเด็กๆนะครับ อร่อยไหมครับ กี่ถ้วยแล้ววันนี้ กินเยอะๆนะ เดี๋ยวมีไอติมอีก
ไอติมอ๋อนี่แหละ
หืม
เคยเพื่อนผมไม่เคยได้
ขาดอีกแล้ว อะไรของมันวะ
ของอร่อยของชาวค่ายวันนี้นะคะ
เราเลี้ยงอะไรครับวันนี้
เราเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพี่แต่อย่างดีนะคะก๋วยเตี๋ยวเกรด A ลูกชิ้นเกรด A หมูเกรด A ทุกอย่าง A หมด A หมดเลยแต่ศูนย์
อย่าง A หมดดูไป
ยังไม่ได้ทำรายการ
รอกระมังของตัวเองเนี่ย
สักเกรด A ป่ะ
ช่วยใคร ใครมาแล้วมาอีกมาเติม มาเติมใครไม่อีกมาเติมได้มาเติมแล้วมาเติม
สามโค
เอาไว้เดินมาเลยไม่ต้องล้าง
present นิดนึง
น้ำซุปอร่อยมากค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่รสเด็ดที่สุดนะคะอร่อยที่สุดลองเชิญชิมได้ค่ะ
เปียกหันมาพี่เปียก เอาหันแล้ว มา
จับหูเราอ่ะ
จับหูจับหูลูกจับหู เออ
คนเดียวก็ได้
นั่นแหละร้อนก็โยนทิ้งร้อนก็โยนทิ้ง
ขนมปังเข้าแถวเลยขนมปังเป็นแถวอยู่แล้วเด็กเข้าแถว
ไอติมค่ะ มีรสลอดช่องกับ
ติมลอดช่องค่ะ
กับนมสด รวมมิตรรวมมิตร
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
ตอนนี้สมาชิกของเราก็กำลังแยก แบ่งเป็นส่วนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า นะครับ เครื่องออกกำลังกาย หนังสือ หรือแม้กระทั่งของกินนะครับ
หมวกรูทด้วยอ่ะไอ
เป็นถุงสีอะไรครับ
สี
มันสีส้ม